พร้อมกันหรือยังครับทุกคนในที่สุดก็มาแล้วครับ สิ้นสุดการรอคอยกับเกมมือถือสมรภูมิรบระดับ Triple A อย่างเกมที่มีชื่อว่า Delta Force นั่นเองครับ จากสนาม Blood Strike สู่สมรภูมิรบใหม่อย่างเกม Delta Force ซึ่งใครที่ตามมาจากเกม Blood Strike เนี่ยครับก็จะรู้กันดีเลยว่าการตั้งค่าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญมากๆเลยครับในเกมนี้ การตั้งค่าที่ดีก็คือจุดเริ่มต้นของทุกความแม่น ซึ่งในสมรภูมิรบของเกม Delta Force เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นเช่นกันครับและแน่นอนครับว่าในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนไปเริ่มจากสิ่งที่เป็นพื้นฐาน แต่ว่าสิ่งที่สำคัญจริงๆเลยนั่นก็คือเรื่องการตั้งค่าสำหรับคนที่เพิ่งโหลดมาใหม่นั่นเองครับมันตั้งยังไงให้มันลื่นเอ้ยปุ่มอย่างนี้มันจะต้องเปิดยังไงใช้งานยังไงไอ้ตั้งค่านี้มันหมายถึงอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยครับก่อนที่ Delta Force เนี่ยจะเปิดให้เล่นอย่างเป็นทางการในไทยเนี่ยครับช่วงนั้นที่แบบกำลังเป็นกระแสเลย ผมก็ได้ไปมุดเล่นครับใช่ฮะตั้งค่ามันเป็นภาษาจีนหมดเลยครับทุกคนซึ่งต้องยอมรับเลยนะครับว่าเกมนี้เขาทำมาได้ดีจริงครับขนาดมุดไปเล่นนะครับไม่ได้มีอาการ ping หรือว่าอาการหน่วงเลยนะครับถ้าเทียบจากเกมอื่นๆ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมานะครับช่วงนั้นที่ผมมุดไปเล่นเนี่ยครับก็เล่นอยู่ได้ประมาณ 15 วันก็พอมีประสบการณ์อยู่บ้างนะครับเรื่องการตั้งค่าเนี่ยการตั้งค่าที่ดีก็จะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นแน่นอนครับใครที่อยากเริ่มไม่ถูกทางไม่อยากงมเองลองทำตามในคลิปนี้ครับถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีทั้งผู้ติดตามเก่าแล้วก็ผู้ติดตามใหม่ที่เพิ่งกดเข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกเลยนะครับ ในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Delta Force เกมใหม่ที่เพิ่งเปิดให้เล่นในไทยนั่นเองครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่คนรอกันมานานมากๆครับ แล้วในวันนี้เนี่ยครับผมจะมาสอนสิ่งที่เป็นพื้นฐานสุดสำคัญอย่างตั้งค่านั่นเองครับ รวมไปถึงกราฟิก แล้วก็ตั้งค่าปุ่มการใช้งานปุ่มต่างๆครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆครับเกมนี้ปุ่มเยอะจริง ๆ มาครับอันดับแรกเดี๋ยวเราต้องเข้าไปห้องฝึกซ้อมก่อนเลยนะครับกดไปที่ Operator นะครับจากนั้นนะครับเราจะต้องกดไปที่ปืนครับแล้วก็ไปที่ปรับแต่งนั่นเองครับห้องฝึกซ้อมก็จะอยู่มุมซ้ายล่างนะครับไปลุย นี่ก็เป็นวิธีเข้ามาในห้องฝึกซ้อมนะครับเผื่อใครไม่รู้ว่าเอ้ยห้องฝึกซ้อมมันอยู่ตรงไหนครับผมอยากจะมาลองปืนเขาก็จะมีหุ่นให้เรายิงนะครับ คือเข้ามาแค่ตรงนี้ก็สวยแล้วทุกคนดูดิรายละเอียดดีมากนะครับเกมนี้เขาทำมาดีจริงนะ มาครับจัดกันเลยดีกว่า ผมจะมาสอนตั้งค่าเลยมา ขั้นแรกครับเข้ามาที่พื้นฐานแล้วก็ต่อสู้นะครับ อันนี้สิ่งแรกที่เราจะเจอเลยนั่นก็คือตั้งค่าช่วยเล็งนั่นเองครับ มีเปิดและปิด เดี๋ยวผมให้ดูเลยว่าเปิดมันเป็นยังไง แนะนำให้เปิดนะครับทุกคนดูนะ เห็นไหมครับ เป้ามันจะดูดครับ เวลาที่เราเปิดช่วยเล็งเนี่ย อันนี้คือผมไม่ได้ขยับเลยนะ แค่ยิงมันก็จะดูดเข้าหาตัวศัตรูนั่นเองครับ ซึ่งมันไม่จำเป็นว่าจะต้องยิงอย่างเดียวนะครับ ทุกคน เวลาที่เราวางเป้าเนี่ยมันก็ดูดด้วยนะ เป็นไง คือเกมนี้เป้าก็จะค่อนข้างดูดนะครับ แต่ว่าแรงถีบของปืนมันสูงนะ แม้ว่าเป้าจะดูดก็จริงนะครับ แนะนำว่าตัวตั้งค่าช่วยเล็งเนี่ยก็ให้เปิดไปเลยครับ ก็จะเล่นง่ายขึ้นนั่นเอง ในส่วนของตั้งค่าต่อมาเนี่ยครับ มันจะเป็นโหมดยิง มันจะมีให้เลือกทั้ง 3 ฟังก์ชันนะครับ ก็คือเปิดทั้งหมด ปิดทั้งหมด แล้วก็ปรับแต่งนะครับ แล้วก็มี 2 ฝั่งคือ Operation แล้วก็ Warfare นั่นเอง ตัวตั้งค่านี้เนี่ยครับผมจะเปิดที่ทั้งหมดนะ ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือปุ่มยิงด้านขวานั่นแหละครับ อยากจะให้มันซูมหรือเปล่า แต่ว่าทีนี้เนี่ยมันก็สามารถเลือกปืนได้ด้วยนะครับ นี่ปุ่มยิงด้านซ้ายจะไม่ซูม พอปุ่มยิงด้านขวาเนี่ยมันจะซูมครับ หรือถ้าใครที่ไม่ถนัดก็สามารถมาปิดทั้งหมดได้นะครับ ถ้าเวลาที่เราปิดเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ทุกคนดูนะครับ ผมจะยิงปุ่มเดิมคือปุ่มยิงด้านขวาเห็นไหม มันจะไม่ได้มีการเข้า scope ให้แล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการยิงรูปแบบ hip fire นั่นเองครับ หรือถ้าเราอยากจะเลือกเป็นบางปืนก็สามารถกดไปที่ปรับแต่งได้ครับ ทีนี้เนี่ยมันจะละเอียดมากๆครับ สามารถเลือกทีละปืนได้เลย ตั้งค่าต่อมาก็จะเป็นตั้งค่ามุมมองนะครับ เป็นอีกหนึ่งตั้งค่าที่สำคัญมากๆครับ อันนี้เนี่ยก็คือมุมมอง FPP ของ FOV นั่นเองครับ ก็คือจะเป็นมุมมองความกว้าง เดี๋ยวผมจะปรับให้ต่ำสุดเลยละกัน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามันแตกต่างกันยังไง ซึ่งอยากให้ทุกคนสังเกตที่หุ่นด้านหน้าผมนะครับ มันจะอยู่ระยะประมาณนี้ แล้วก็ให้ทุกคนสังเกตที่ด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับ มุมมองความกว้างมันจะประมาณนี้ มันจะอยู่ช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันครับ เวลาที่เปิดตัว FOV สุดเนี่ยมันจะเป็นยังไง มาครับ นี่เป็นไงอะวิสัยทัศน์เนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเราตั้งอันนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เราเห็นศัตรูที่อยู่ด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ตั้งค่าต่อมาก็จะเป็นโหมดเล็งครับ มีให้เลือกทั้งหมด 3 แบบนะครับ มีแบบกดกดค้างแล้วก็ไฮบริดนะครับ ผมจะใช้แบบกดค้างนะครับ ทุกคนกดค้างเนี่ยง่าย ๆ เลยนั่นก็คือเวลาที่เรานิ้วจิ้มไปมันก็จะซูม พอยกนิ้วก็จะเอานิ้วออก ซึ่งแบบกดเนี่ยครับก็จะเป็นการกดแล้วมันจะค้างทันทีเลย ส่วนไฮบริดหรือว่าอันสุดท้ายเนี่ยจะเป็นรูปแบบการใช้ที่มันเป็นผสมกันนั่นเองครับ เข้าใจง่ายๆประมาณนี้เลย เดี๋ยวมาใช้ทุกคนดูนะครับ อันนี้คือแบบกด อันนี้คือผมยกนิ้วแล้วนะ ผมจิ้มแล้วผมยกนิ้วแล้ว เดี๋ยวผมกดอีกที เห็นปะมันก็จะเลือกได้นะครับ เผื่อใครแบบ เอ้ยทำไมผมอยากจะเล่นแบบกดอ่ะ ไม่ชอบกดค้าง ทำไมมันทำไม่ได้ก็มาตั้งตรงนี้นั่นเอง ตั้งค่าต่อมาจะเกี่ยวกับการวิ่งนะครับ อันนี้เนี่ยคือเวลาที่เราวิ่งนะครับ จะยกเลิกการเล็ง อันนี้คือผมจะเปิดไว้นะครับทุกคน หรือจะเป็นการวิ่งเพื่อหยุดการรักษา ผมก็จะเปิดไว้เช่นกันนะครับ แต่ว่าทุกคนดูดีๆนะ เพราะว่าอันนี้เนี่ยมันคือโหมด Operation นะครับ ไม่ใช่โหมด Warfare นะ ใครที่จะตั้งเนี่ยก็มาดูทั้งสองฝั่งเลยนะครับทุกคน บางตั้งค่าเนี่ยครับของ Operation เนี่ยมันจะมีครับ แต่ว่าพอของ Warfare เนี่ยมันจะไม่มีทุกคนต้องสังเกตดีๆนะ ในส่วนของตั้งค่าต่อมานะครับ ก็จะเป็นเวลาที่เราซูม snipe เนี่ยครับ มันก็จะทำการกั้นหายใจ กั้นหายใจก็จะทำให้ scope นิ่งขึ้น แนะนำว่าให้เปิดไว้ครับ หมวดหมู่ต่อไปก็จะเป็นหมวดหมู่ควบคุมนั่นเองครับ เริ่มที่เอี้ยวตัวนี่ครับ ใครที่เอ้ยผมอยากจะทำแบบนี้ เห็นคนนี้เขาเล่นแล้วทำไมเขามีทำไมของผมเนี่ยมันหาไม่เจอนะครับ เป็นเพราะว่าเราไม่ได้เปิด ซึ่งผมจะทำให้ดูถ้าเราปิดมันจะเป็นแบบนี้ครับ เอาทำไมผมโยกไม่ได้ใช่ไหมก็ไม่รู้ว่าตั้งตรงไหนก็คือจะต้องมาตั้งเปิดไว้นะครับทุกคน มันถึงจะสามารถใช้ได้นั่นเอง ส่วนอันนี้ครับก็เหมือนกันเลย หมวดเอี้ยวตัวเนี่ยมันก็เลือกได้ว่าจะกดค้างกดธรรมดาหรือว่าไฮบริดก็คือผสมนั่นเอง ในหมวดหมู่เอี้ยวตัวก็ยังมีอีกครับ ก็คือเอี้ยวตัวแล้วซูมอัตโนมัติ ADS ก็คือหมายถึงการซูมนั่นแหละครับ มันก็เป็นการกดปุ่มเดียวแล้วก็จะซูมให้เลย อันนี้ผมเปิดนะ ผมชอบมากกว่านะครับ จะเป็นแบบนี้ ผมกดแค่เอี้ยวตัวนะ ไม่ได้กดซูมนะ นี่ครับ จะได้ประมาณนี้เลย เอี้ยวตัวแล้วจะซูมให้ auto เลย เดี๋ยวจะปิดให้ดูนะครับ มันก็จะอีกรูปแบบหนึ่งก็อยู่ที่ว่าเราถนัดหรือเปล่านะ ซึ่งถ้าใครถนัดเนี่ยอันนี้ก็ปิดไว้ก็ได้นะครับ มันก็ดีเหมือนกันนะ ต่อไปก็จะเป็นตั้งค่า gyroscope ครับ ใครที่หาไม่เจอเนี่ยครับ มันจะต้องมาเปิดตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เปิดไว้ตลอดหรือว่าปิดตลอดก็ได้เหมือนกันนะครับ gyroscope ตรงนี้ทุกคนสังเกตดีๆ 2 จุดนี้ถ้าหากว่าเปิดมันจะเป็นการกลับด้าน gyroscope นะครับ ผมจะปิดทั้ง 2 อันเลย ใครที่ gyro กลับด้านเนี่ยให้มาปิด 2 อันนี้ ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการหมุนกล้องด้วยปุ่มต่างๆ อย่างเช่นอันนี้นะครับ ก็คือปุ่มยิงด้านขวา อันนี้ผมเปิดนะครับ เพราะว่าผมต้องใช้นะ ปุ่มยิงด้านขวาผมจะอยู่ตรงนี้ครับ ด้านล่างเห็นปะเวลาที่ผมกดปุ่มยิงเนี่ย ผมสามารถเลือกได้ว่าเอ้ย จะคุมปืนด้วยปุ่มนี้เลยก็ได้นะเห็นปะหันซ้ายหันขวาได้ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเปิดกันนะครับ ถ้าเป็นปุ่มยิงด้านขวาเนี่ย แต่ว่าตัวฟังก์ชันนี้เนี่ย ถ้าเป็นปุ่มอื่นๆ ผมก็จะปิดหมดเลยนะครับ คือผมไม่ถนัดมากๆครับ การวิ่งจะยกเลิกการนั่งหรือว่าการหมอบคลานเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เปิดนะครับ เปิดทั้งสองฝั่งเลย ทั้งตัวของ Operation แล้วก็ตัวของ Warfare นะครับ มันจะได้แบบพลิ้วๆนิดนึง ในส่วนของโหมดเดินเนี่ยครับ มันจะมีสำหรับ Operation เท่านั้นนะครับ ก็คือเหมือนการย่องนั่นแหละ ย่องเก็บเสียงเท้านะครับ เลือกได้ว่าเราจะปิดหรือว่าให้มีปุ่มหรือว่าวงล้อได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าที่แบบว่าเฉพาะนะครับของ Warfare แล้วก็ของ Operation เนี่ยมันก็จะต่างกันอย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลยนั่นเองครับ ซึ่งอันนี้ทุกคนต้องตั้งทันทีนะสำคัญมาก ที่ผมแนะนำว่าให้ตั้งทันทีเนี่ยเพราะว่าเวลาที่เราซูมยิงเนี่ยมันก็จะกลับมาเป็นความไวที่เราตั้งไว้เลย คือถ้าเราตั้งแบบค่อยๆเพิ่มเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เล่นยากมาก ขอไปต่อที่ตั้งค่าสำคัญอย่างตั้งค่าควบคุมหรือว่าตั้งค่าปุ่มนั่นเองครับ ซึ่งตั้งค่าปุ่มทุกคนต้องดูดีๆนะ เหมือนเดิมเลยมันมีของ Operation แล้วก็ของ Warfare นั่นเองครับ เราชอบเล่นอันไหนหรือว่าเล่นอันไหนอยู่ก็ตั้งให้ดีๆนะ ซึ่งบางทีอาจจะแบบเฮ้ยผมว่าจะไปเล่น map เล็กเอาไปตั้งของตัว Operation เฉยเลย ก็ต้องมาตั้งใหม่ที แต่สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องตั้งทั้ง 2 อันนั่นแหละ ผมขอไปเร็วๆที่ตั้งค่าความไวเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นตั้งค่าความไวการสัมผัสหน้าจอก็คือการปัดหน้าจอนั่นแหละทุกคน มันก็จะมีเร่งความเร็วกับคงที่หรือว่าตายตัวเนี่ยอย่าไปปรับเร่งความเร็วเด็ดขาดอันนี้ ต้องปรับตายตัวนะครับ ไม่งั้นความไวจะเพี้ยนมากๆครับทุกคน คือถ้าใครที่แบบว่าปรับเร่งความเร็วเนี่ยเพี้ยนแน่นอนนะครับ อันนี้จะเป็นการปัดหน้าจอปกตินะ ช่องบนก็จะเป็นการปัดหน้าจอเมื่อกี้ ส่วนช่องกลางก็จะเป็นเวลาที่เราซูมนะครับ มันก็จะมาใช้ความไวในส่วนนี้นั่นเอง อ่ะ ถ้าใครที่เคยเล่นเกมยิงปืนมาน่าจะเข้าใจ ส่วนช่องสุดท้าย ใช่ครับ มันคือความไวของการยิง เมื่อเริ่มยิงจะเป็นความไวช่องล่างทั้งหมดนั่นเอง ในส่วนต่อมาก็คือจะเป็น gyroscope เหมือนกันเลย ไม่ต่างกันครับ ช่องบนคือความไวนี้ หันซ้ายหันขวาครับ รอบทิศทางมุมมองของเรานั่นแหละ ส่วนเลื่อนลงมาอีกนิดนึง เมื่อเวลาที่เราซูมมันก็จะใช้ความไวในช่วงนี้นั่นเองครับ สุดท้ายเหมือนกันครับ เหมือนกันกับเมื่อกี้ เวลาที่เราเริ่มยิง มันก็จะเป็นความไวในส่วนล่างสุดนั่นเอง ในส่วนของหมวดหมู่การเล่นเนี่ยครับ มันจะเป็นตั้งค่ามุมมองขับรถนะ มันจะเป็นมุมมองขับรถ ขับเครื่องบิน ขับเรืออะไรพวกนี้นะครับ ผมก็จะตั้งไว้สุดหมดเลยนะครับ ก็จะทำให้มุมมองเนี่ยมันกว้างขึ้นเวลาที่เราขับนั่นเอง เอาเป็นว่าอันนี้เนี่ยทุกคนก็ลองปรับดูแล้วกันนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้มีผลเยอะมากนะครับ ก็อยู่ที่ความถนัดเลยนะอันนี้ มาครับต่อมาเนี่ย อันนี้ก็คือการสื่อสารก็คือกล่องข้อความนั่นแหละ ใครที่ไม่ได้เปิดไมค์เนี่ยก็จะมากดตรงนี้มีทั้ง Operation แล้วก็ของ Warfare ด้วยครับ ถามว่าสำคัญไหม เวลาเล่นจริงๆนี่ก็คือเสียงปืนนี่กรอกหูเต็มๆ ต่อด้วยตั้งค่าสุดสำคัญอย่างกราฟิกครับ ตั้งยังไงให้มันลื่น เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเริ่มต้นของผมเนี่ยมันมาแบบนี้ครับทุกคน ใช่ฮะ ตั้งค่ามันมาแบบนี้นะครับ standard แบบนี้ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้ตั้งทุกคนต้องตั้งจริงๆนะ อันบนให้ตั้งราบรื่น ถ้าไม่ได้แบบว่าส่วนภาพสวยนะครับ ส่วนอันนี้ก็คือ frame rate หรือว่า FPS นั่นเองครับ แนะนำว่าเครื่องเราปรับได้สุดเท่าไหร่ต้องเอาให้สุดเลยนะทุกคนไม่ต้องกักนะครับ อันนี้ถ้ากักดูนะ ต่ำดูดิ เล่นยังไงก่อน <laughs> และขนาดนี้คือเครื่องแรงเนี่ย ถ้าเราตั้ง FPS ต่ำนะครับ บอกเลยว่ามันก็จะแบบหน่วงๆแบบนี้กระตุกกระตุกอะครับ ภาพมันโหลดไม่ทันนะครับ ซึ่งถ้าเราปรับสูงแบบนี้ ทุกคนดูนะ มันจะต่างแบบว่าโคตรต่างเลยนะครับ ก็ยังไม่ถึง 90 เลยนะ อันนี้เนี่ยคือ 60 FPS ครับ แต่ความลื่นดูดิ มันต่างกันมากครับ บางคนอาจจะคิดว่าถ้าตั้ง FPS เยอะเนี่ยมันจะทำให้เครื่องร้อนหรือเปล่า แต่ว่าตั้งเถอะครับ มันเล่นไม่ได้ถ้าตั้งน้อยนะครับ อันล่างก็จะเป็นสีของภาพนั่นเองครับ แล้วก็ตามลงมาก็จะเป็นพวกรายละเอียด ขยายภาพสวยมากน้อยขนาดไหน แต่ว่าเครื่องของผมเนี่ยมันปรับไม่ได้ครับ มันจะมีพวกแสงสะท้อนอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ล่างลงมาก็จะเป็นเอฟเฟกต์เลือดครับทุกคน เลือกสีได้นะครับ standard จะเป็นสีเขียว ผมก็จะตั้งไว้ที่สีแดงครับเฟี้ยว ในส่วนต่อมาก็จะเป็นตั้งค่าควบคุมยานพาหนะนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขาทำมาได้ดีมาก เพราะว่ามันสามารถเลือกได้ เราอยากได้เล่นจอยแบบไหนคือเลือกได้เลย หรือความไวปัดหน้าจอ ความไว gyroscope ได้หมดครับ แล้วก็การที่เราดาวน์โหลดนะครับ อันไหนที่เราดาวน์โหลดแล้วหรือว่ายังไม่ดาวน์โหลดเนี่ย ก็มีบอกชัดเจน แล้วก็ในส่วนสุดท้ายก็จะเป็นของภาษานั่นเองฮะ เป็นไงครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่เปิดใหม่และตั้งค่าเนี่ยเขาทำถึงอ่ะ คือมันอัดครบเครื่องจริงๆนะครับ มีทุกตั้งค่าเลย frame rate ก็ดีด้วย เป็นยังไงกันบ้างครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดทั้งมวลของการตั้งค่าสำหรับมือใหม่หรือว่าพื้นฐานสุดสำคัญนั่นเองครับ ก็มีครบเลยตั้งค่าปุ่มตั้งค่าความไวแล้วก็กราฟิกตั้งค่ายังไงให้มันลื่นๆใช่ไหม ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าใครที่เป็นมือใหม่เนี่ยก็ไม่ต้องไปงมเองนะครับ เอาละครับทุกคนใครที่ได้ลองเล่นกันแล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่า ส่วนตัวแล้วผมก็ได้ลองเล่นไปไม่กี่ตานะครับ เอาละครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูกันจนจบหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับเกม Delta Force แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย